สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม Doublekill Phatbeet นะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับเกม HuniePop 2 Double Date part ที่ 13 นะครับ อ่ะ วันนี้ครับเราจะมาลุยกันต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามี คู่ให้ที่น่าสนใจมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคู่ของลิเลียนกับเรือนี้นะครับซาร่าโซอี้สาวปริศนากับโนราแล้วก็นั่นฮะคู่นี้ที่ยังไม่เปิดเผยนะครับ ผมว่าผมจะไปหาคู่ลิเลียนกับเรือนี้เพราะว่าผมมีของขวัญที่ต้องให้นะครับก็สืบเนื่องจาก part ที่แล้วนะครับ เรา fuck up นะเพราะว่าผมประมาทเกินไปนะครับผม แล้วเจอ debuff ของ แอสลี่เล่นงานด้วย
Okay, that's
นะครับ
kind of like bullshit though. <laughs> Like, I just want to order a mojito.
นี่เป็นครั้ง แรกที่สองคนนี้เจอกันนะครับผม
I'm very sorry, miss, but unfortunately we're not allowed to serve alcohol to anyone under 21.
เราไม่อนุญาตให้
I already told you I'm 22.
เสิร์ฟแอลกอฮอล์ให้กับคนที่อายุต่ำกว่า 21 นะครับ
It's right here on my ID.
ฉันบอกแล้วนะฉันอายุ 22 มันเขียนอยู่บนบัตรประจำตัวเนี่ย
Right. About the ID you gave me, I'm afraid we can't accept it.
แต่ ID ที่คุณให้เรามา
Okay, but like, why not?
ฉันรับไม่ได้ครับ ทำไมอ่ะ
I don't mean to accuse you of anything.
ไม่อยากกล่าวหานะแต่
The picture doesn't look anything like you.
รูปไม่เหมือนคุณเลย
<sighs> Just forget it.
อ่ะลืมไป เถอะ
Guess I'll just sit here and die of thirst.
ฉันขอนั่งตรงนี้เลยหิวน้ำตายดีกว่า
Clearly, that's what everybody wants.
อ๋อ โอเค ก่อนเลยนะขอเป็นสักเซไป
I don't know what to say.
yes อีก2 XP ใช่ไหมถึงเวล3อันนี้อีก2 XP เวล4คือต้องการน้ำแก้วหนึ่ง ตอนนี้เราต้องอัพแล้วครับเราต้องอัพเวลขึ้นละเพราะว่า
I don't get too many gifts out of the blue like that.
ตอนนี้แต้มมันเริ่มเยอะขึ้นแล้วตอนนี้แต้มมันทะลุพันแล้วอะ แต้มทะลุพัน God Go โอเค
But, okay.
ให้ใครอีก Adult Actress Snow Bunny Classy Go God Go ไป
These are. Wait. You
อ่าฮะ
actually, like, understand my style?
โอเค อีก2 XP ต้องให้รองเท้าอีก2คู่ อีก2คู่ก็น่าจะได้ละ คือเวล4นะครับ โอเค ไอ้ผมบอกนะ stat พวกนี้สำคัญมากครับมันจะช่วยเราได้เยอะเลย
Like, cool?
ผมว่าผมต้อง เอาของเพิ่มนั่นละ ต้องเอาของเพิ่ม passion ให้บวก 10% passion 15 ไป
I hope you didn't pay
ผมต้องขอโกง
too much for that.
Least food still as
แล้ว มันไม่ใช่เชิงโกงอ่ะมันจะ boost แต้มนิดนึง แล้วอันนี้ว่าอโลอันนี้ไฮจีเซ็กทออมอันนี้ไม่เป็นไร boost only include cost her root one additional โอเคได้อยู่นะครับไป
Okay.
เราไม่ต้องการ debuff เพิ่มครับ
As long as you don't think I'd be a bother.
Let's go go
How high up are we? Do you think you'd, like, die if you jumped from up here?
1165 แต้มมันเยอะมากเลย โอเค convert increase the amount of romance token เนี่ยช่วยได้เยอะนะครับ ฝั่งนี้มี broken heart เอาละ เราจะเริ่มจาก นี่ก่อน เริ่มจากนี้ก่อน เราจะจับอันนี้ โอเค
Incredible!
โอ้ passion ฟรีด้วย เจ๋ง แหลมเลย สีแดง โอเค
I'm just gonna, like, lay on the ground for a minute.
โอ้โห เออ ใช่ คู่สี่มัน ลด stamina อีกอันหนึ่งดีกว่า ว่าผมลืมแต่หมดแล้วอะผมลืม debuff แบบ อยู่ดีก็ลืมนะครับ แย่จริง 23 เซนติเมตรนี่คืออะไรเนี่ย
I really appreciate you.
No what the hell man
Unfortunately, I can't accept that right now.
What the fuck เอานี่แหละโกงเลยกัน
That's so sweet!
อันนี้เอาไว้เพิ่มไอ้ลูกแก้วสีส้มนะให้ออกมาบ่อยขึ้นนะครับผม
I'm ready to, like, keep going or whatever.
โอเค ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับ กับแต่มูฟที่เราจะทำได้อยู่ 19
Really?
โอเค สวย ทีนี้ก็เปลี่ยนเป็น Broken Heart ครับ Broken Heart เป็น Joy yes <laughs> คือตอนนี้สีชมพูมันอยู่ห่างกันมากอะมันห่างแบบแปลกๆอะ นี่เนาะ โอเค สีแดง โอเค อู้ สวย ไม่เร็ว เสร็จโจร
Incredible!
93คูณ4 30 360 โอ้พระเจ้า
Wow!
โอ้ ว้าว โอ้ผมนี่ว้าวตามเลย แต้มอะไรมันขนาดนั้น ถือว่าใช้ได้เลยเมื่อกี้ ทีนี้ก็ สีแดงหมดเนาะ สีแดงหมด เอาไงดี ตอนนี้สีส้มก็หมดสิ สีส้มมันหายไปไหนหมดเนี่ย ไม่น่าเชื่อ
Incredible!
โอเค13 move เอาล่ะ ทีนี้ก็กลับมานี่ เพิ่ม move อีก stamina เพิ่ม โอเค ได้เนาะ
Ugh, stupid fucking asthma.
Stupid fucking asthma. That's right. โอเค No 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 no. น่าจะผ่านครับ ดูทรงน่าจะผ่านได้ละ เพราะตอนนี้ passion ของเรียนาเยอะมากครับ ใช้ได้ทีเดียว เกือบ เกือบแล้ว ถ้าหาส้มอีกสักอันหนึ่งนะ ก็น่าจะจบ โอ้ แต่แดงได้มั้ง จบไหม
God, I
จบ
can't even breathe right.
yes โอ้ยเหนื่อยเลย <laughs> โคตรเหนื่อย
Okay. That was actually, like, not shitty.
Not shitty โอเค
Okay, yeah, cool, whatever. But it would have been much better if I had a mojito in my hand.
โมฮิโตะ
I could get in so much trouble. But
ฉัน อาจเจอปัญหา
Maybe I can pay back that ID you showed me.
ใหญ่นะ แต่ฉันอาจจะลืมไอ้บัตรที่เธอให้ฉันก็ได้
Really?
นะ
Okay, that's like
จริงเหรอเนี่ย
fucking cool. You're kind of like
เฮ้ยมันเจ๋งมากเลยนะเธอสุดยอดมากเลยอะ
If you say you're old enough to drink, well, I guess I'll just have to believe you.
ถ้าคุณพูดว่า คุณอายุ มากพอที่จะดื่มฉันเชื่อคุณก็ได้
Yeah, well, you know, that's not like the only thing I'm old enough to do.
นั่นไม่ใช่สิ่งเดียวที่ฉันแก่พอที่จะทำนะครับฉันมีอีกสิ่งนึงที่ฉันจะทำได้นะ คุณก็รู้นะมันคืออะไรอะนะครับโอเค คู่ไหนต่อดี ผมข้ามวันเดียว เราข้ามมันไปตอนเช้าเพราะว่ามันจะได้รีของครับ มีจริงด้วย เสร็จโจร แฟชั่นโมเดล ต้องให้แอสลี่ Total Freak โอเค Stamina โอเค15 Passion บวก10% Passion All Broken Heart to First Station บวก1 Move Double If the represent more favorite position the invitation โอเค อันนี้เจเวลลี่ใช่ไหมเด็กกิเจเวลลี่ High Status Woman Completely Refill Represent Stamina โอ้ใช้ได้ อันหนึ่งก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับโอเค
Muff Mines ain't gonna excavate the
โอเค อันนี้ใช่ป่ะ Attack Horny โอเค เดี๋ยวเราจะมาล้างตาคู่นี้รอบที่ แล้ว
Thinking I might
part ที่แล้วเรา fuck up ไปไง fashion designer แฟชั่นเดี๋ยวไป
just... What? I didn't think these were coming
High status woman
out until... Perfect timing!
yes โอเค adult actress actress classy girl classy exotic dancer อันหนึ่งก็ไม่ใช่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราใส่ consume offertation slow learner tomboy เดี๋ยวเราใส่ตัวช่วยก่อน consume all passion token อันนี้ได้ Completely refill อันนี้โอเค ได้อยู่
I was just starting to get sick of the bag I bought last week.
ได้โอเค ผมว่าเรารอบนี้เราน่าจะแก้ตัวได้นะครับ จากรอบที่แล้ว
I suppose I can pencil.
Let's go we can do this we can do this right ท่านผู้ชมครับเกรงว่าเราจะแพ้แล้วนะผม โอ้ no คือพอแต้มมันเยอะขึ้นแล้วพอแบบคู่มันเริ่มน้อยลงอะโอ้โหมันเริ่มยากอะน่าจบแล้ว น่าจบเพราะว่า โอ้ มันไม่ได้อะ จี้สัตว์ ผมบอกแล้วผมไม่รู้เป็นอะไรกับคู่เนี้ ย
Pull yourself together, man. You can't be out here drinking like
นี่เราเฟลคู่ นี้ 2 รอบนะ ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วแต้มมันเยอะมากอะเอาไงดีเอ้ยผมอยากล้างตาว่ะ ผมอยากล้างตาอยากล้างตาคู่นี้ได้ผมเจ็บปวดมาก มันเจ็บปวด 5% passion นี่แหละต้องการ Convert a broken heart into romance นี่ใช้ได้เลย Angsty teen ก็ได้นะ passion ดี Old fashion girl อันนี้ให้ Polly High status woman โอเค ผมคิดว่าน่าจะ ขอใหม่ ขอใหม่ passion เพิ่มไป อ่ะ passion เพิ่มไป
Gonna be. It's okay to indulge everyone.
แล้วก็พร้อม ไป
Hey, as long as you're paying.
มี passion ก่อนได้เปรียบนะครับ ผมจะไม่ยอมแพ้แน่นอน ไม่มีทาง ต้องดูว่าคู่มันจะเป็นใจให้เราหรือเปล่านะ มันจะเป็นใจให้เว้ย โอ้ no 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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คู่มันซ้ำกัน no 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 you can you can โอเค shit flirtation นี่ไป14 affection Passion ใช่ไหม โอ้ ผมเริ่มปวดหัวแล้ว แย่ละ สีแดงไปไหนหมดวะ น้ำเงิน โรแมนแดง เอานี่ก่อน โอเค โอ้แต่16มุมน้อยมากเลย เดี๋ยวจริง เราต้องการบล็อกน้ำเนี่ย โอ้พูดถึงบล็อกน้ำ บล็อกน้ำก็มา นี่ต้องการละ ออกมาใจอันนี้ รีมูฟไป
My hero.
ดีมากนี่แหละ เราเชื่อเราทำได้ครับทุกท่านถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้เราก็ต้องทำได้ โอ้ no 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 โอเค บัตบิมบัตบูม
Oh, sick!
บูม good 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 ใช้ได้ใช้ได้เมื่อกี้ ช่วยตี้อ่ะเพิ่มมูฟไป
Absolutely ridiculous!
โอ้ come on เอาจริงดิ เอาจริงเหรอเกมทำไมถึงทำแบบนี้เกมโอ้ no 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 เสี่ยงไม่ได้ผมเสี่ยงไม่ได้เด็ดขาด
Somebody's got spice to stay up, quick!
ต้องยอมเสี่ยงมูฟเดี๋ยวนี้ ชิต Security อ่าฮะ
I'm expecting a proper apology.
โอเค ทีนี้ก็อันแดงใช่ไหม Security อ่ะโอเค ต่อไปว่าอันแดง โอเค ผมว่าทำได้ผมว่าทำได้ เพียงแค่เราไม่ทำอะไรโง่ๆ no ได้มั้ง เออ มันก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีเนอะ shit ผมทำทำไมวะเมื่อกี้เปลืองมูฟเลย
My, my, my!
โรแมน อีก8มูฟครับคุณผู้ชมเอาไงดี โอ้ no เอ้ย Rotation เจ้าช่วยมัน ผมไม่คิดว่าเกมมันจะตึงเครียดขนาดนี้นะ จี้สัส โอเค
Good boy.
Yes now it's time ถึงเวลาที่เราจะเผด็จศึกเกมนี้กันแล้ว Let's go.
Splendid!
Yes อีกเดียวครับ ขอแดงสักดอกนึง
Nice.
Yes Yes โอ้โห ในที่สุดครับหลังจากเฟลมา2รอบ ได้สักที
I've always wanted to know, with fake tits, do you still have any feeling in them?
ว้าว
Only one way to find out.
มา ถึงเวลาจบสักทีนะครับ มา
Mm.
ถึงเวลาจบสิ่งนี้กันแล้วสาวๆ
Mm.
ผมไม่พุ่งเลยคู่ ผมหาคู่สีไม่เจอนะ
Oh. Oh. Fuck. Yeah. Yes. Oh. Yes.
โอ้ชิตโอ้ โอ้ โอ้ โอ้พระเจ้าช่วย ว้าว โอ้พระเจ้า สุดยอดนี่คือรางวัลของ รางวัลแด่คนช่างฝันนะครับ yes นะรางวัลแด่คนช่างฝันมันเจ๋งนะ เออ เอ๊ะ ดี ดีมาก ดี
Definitely still
คุ้มค่ากับความพยายาม
You weren't kidding about that twat either. You're tighter than me.
มากความพยายาม เอ้ยกว่าจะจบโคตรเหนื่อยนะ นึกว่าจะ fail อีกแล้วแบบเมื่อกี้นึกว่าจบแล้ว fail แน่ๆแบบ fail สองรอบติดที่ผมแบบนั่นเลยนะ ขายขี้หน้า <laughs> แบบสามรอบยัง fail อีกนะครับโอ
Hello again.
เค
If there's anything I can do for you,
ก่อน จบ ก่อนที่จะจบ part นี้นะ ไอ้ part นี้ผมต้องตัดคลิปยาวนะจริงๆเพิ่ม
don't hesitate to
position level 3แล้วโอเค นี่ไป นี่ไป
That's super sweet.
อ่ะเอาไปเยอะ <laughs> เอาไปเยอะเลย ไปเยอะ คาซี่กออ่ะ
Like
เดี๋ยว
me.
ผมจะต้องหาอ่ะคุณนี้ ก่อน
Aw, you're
ผมจะให้ของขวัญให้ นะครับให้ผู้หญิงก่อนจบนะครับผม คือควรจะให้ตั้งนานแล้วเว้ยแต่ ผมลืมไง ไปเอาไป
You're so good
ไป นี่เอาไป
to me. If you were just trying
ไป <laughs> เอาไปโอ้ย ไม่หมดเลยไป
to get me stop.
เอาไป เอาไป <laughs> มันควรจะให้ตั้งนานแล้ว
I was looking
เอาไปอีก เอาไปอีก แม่ เออโคตรเหนื่อย ผมจะได้พักสักทีนะครับ พระเจ้า โอ้
everywhere
แฟชั่นเดี๋ยวนะ
for this pair. Oh, you're
เราไปให้นี่ก่อนได้ไหม
See you soon.
ดูซิ ไหนๆมันก็รีร้านค้าละ ก่อนจบ
I'm never gonna get anything done with these two distract.
ไม่มีแฮะ ไม่มี Consume all sentiment on the grid น่าจะโอเค Consume all romance on the grid บวก4 stamina โอเค Musician บวก15 passion Consume as many high status woman ไอ้ต้องให้ book ใช่ปะ บวก1 move for every 5 move remaining the date maximum of บวก5 move โอ้อันนี้เหมือนเปลืองอะ Double if the first station อ๋อ ก็ดี บวก3 sentiment อ่าฮะ อันนี้เป็นอะไรแดงใช่ไหม
Me.
เป็นแดง โอเค เดี๋ยวเรา ก่อนที่เราจะ ไปนะ เราจัดทัพก่อนนะครับ โอแฟชั่น
Oh, you.
โอแฟชั่น โอเค อ่ะ นี่ไป ไม่รู้ว่าช่วยอะไรได้ แต่อยากลองอะไอเปลี่ยน broken heart เป็นอันอื่นนะครับผม อันแบบ random นะครับ โอเค Console of Flirtation นี่อันนี้ Sexuality no no ต้อง flirtation ใช่ป่ะ มาช่วยได้เยอะนะครับ โอเค นะก็อัน เดี๋ยววันนี้ผมพอก่อนนะผมก็
I didn't have to go and get me this.
ขอบคุณทุกคนมากครับที่มารับชมจนจบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับผมว่าเดี๋ยวเจอกัน part ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย